เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าอนาคตของการขนส่งและคลังสินค้าเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้เทคโนโลยีในห้อง Lab กำลังจะเปลี่ยนแปลงเส้นทางในอาชีพของคุณ คุณพร้อมหรือยังเทคโนโลยีกับการทำงานในโลกอนาคต ไปดูกันเลยครับผม
WMS หรือระบบบริหารจัดการคลังสินค้า เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยควบคุมทุกขั้นตอนในคลัง เริ่มตั้งแต่ อินบาวด์ ที่ระบบจะช่วยบันทึกและตรวจสอบสินค้า พร้อมระบุตำแหน่งเก็บให้อัตโนมัติ ในส่วนการจัดเก็บก็ทำให้ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า และค้นหาสินค้าได้ง่าย เมื่อมีคำสั่งซื้อ ระบบก็ช่วยหยิบสินค้าได้แม่นยำ เชื่อมโยงกับการจัดสินค้าแบบเรียลไทม์ เอกสารทุกอย่างจะถูกสร้างอัตโนมัติ ลดการใช้กระดาษ และลดข้อผิดพลาด รวมถึงการวางแผนรอบรถขนส่ง และวิเคราะห์ข้อมูลคลังเพื่อปรับปรุงการทำงาน สรุปคือ WMS ทำให้คลังสินค้าและการขนส่งมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเป็นทักษะที่สำคัญต่อการทำงานในสายโลจิสติกส์ในอนาคตครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการประยุกต์ใช้ระบบ TMS หรือ Transportation Management System ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เราได้เรียนรู้ในการทดลองในห้อง Lab และสามารถนำไปใช้จริงในงานด้านโลจิสติกส์ TMS คือระบบที่ช่วยในการวางแผนและบริหารจัดการด้านการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเส้นทางที่ดีที่สุด การจัดตารางรถ หรือการติดตามสถานะของสินค้าแบบเรียลไทม์ ใน Lab ของเราได้ลองใช้ระบบ TMS เพื่อจำลองการวางแผนเส้นทางขนส่ง ซึ่งระบบสามารถคำนวณเส้นทางที่เร็วที่สุด ประหยัดค่าน้ำมัน และช่วยลดต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในกระบวนการขนส่งจริง ขั้นตอนจะเริ่มจากแอดมินพิมพ์ใบขนส่งสินค้า และส่งต่อให้ฝ่ายขนส่งเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเลขที่ใบขนส่งกับวัสดุ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำสินค้าไปส่งให้กับผู้รับ พร้อมเซ็นเอกสารและถ่ายรูปเป็นหลักฐานยืนยันการขนส่ง เชื่อว่าถ้าหากเราได้ทำงานด้านโลจิสติกส์ในอนาคต ระบบ TMS จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วทันสมัยมากขึ้นค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นใน Lab ของส่วนสุดท้ายที่เราได้ทำก็คือ Lab VR นะครับ ถือเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมการเรียนรู้ด้านโลจิสติกส์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะสามารถใช้การจำลองสถานการณ์ต่างๆ เช่น การจัดการคลังสินค้า หรือการควบคุมสายพาน หรือว่าการสแกนสินค้าต่างๆ ทำให้นักเรียนเข้าใจการทำงานจริงของระบบโลจิสติกส์ได้มากขึ้นอย่างเป็นขั้นตอน นอกจากนี้ LabVIEW ยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์จริง เช่น เซนเซอร์ หรือ พี แอล ซี เพื่อควบคุมและตรวจสอบข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ ช่วยให้ผู้เรียนนั้นสามารถฝึกคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหา และเห็นกระบวนการโลจิสติกส์ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ